ผมว่าคนเดียวตัวป้ามันอยู่หนีหมดเลยตัวนี้
วานสิบเที่ยกับบ่ทอ ตุ่มเช่เดียวครับ
ขนาด ขนาดโพสต์พระท่านได้หมดอยู่นี่ ห้องอาญาเลย นี่แต่ปลาตะเพียน สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับผม ช่องสายลมบนทุ่งครับ มื้อนี้ก็วันหยุดครับออกมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม อ่ามื้อนี้เปลี่ยนแผนครับผมมาออกมาหาใส่หมองครับมื้อนี้ อ่าเปลี่ยนบรรยากาศครับ ไปตกปลาครับบ่ได้ครับมันร้อนครับ มาอีกอย่างหนึ่งก็มันอยู่ไกลครับเลยบ่อยากออกไปไสไกลก็มาหาตก โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงคายก่อนครับพี่น้อง มากับผบครับมื้อนี้ เนี่ยบ่เห็นเลยวะเนี่ยอยู่ไสน้อ <laughs> อ่ะไปแล้วยกดึงดึงดึง เรียบร้อย โอ้ ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องโอ้ยมันได้ขนเลย เออ เอา สะสมแต้ม นี่ก็มาลงคายน้ำครับพี่น้อง ลงคายดักปลาน้ำ บ่ได้ไปตกปลาครับเพราะว่าฮ้อนครับมื้อนี้ขอลงน้ำครับมื้อนี้ <laughs> หมู่บ้านนะโอ้ยบ่ไหวแห้งฮ้อนคักแห้งพี่น้องเอ้ย สำคัญอยู่กับเต้าหัวบ่โหลด นี่ก็มาลงคายว่าสิหว่านแหน้ำครับแต่ว่า เบิ่งๆก่อนปลามันขึ้นดีบ่จังสิหว่านแต่ว่าลงคายก็ ปลาก็ขึ้นดีอยู่เป็นตาได้อยู่ดอกครับนี่มีแต่คนลงคายแซวครับแถวนี้ครับ กับหว่านแหครับตกปลาก็สิบ่ได้ดอกเพราะว่าน้ำมันน้อยแห้ง น้ำน้อยแห้งมึงเท่าไหร่นี่น้ำเคียงเคียงแยวนึงครับอยู่กลางๆครับ บางหมองกับตัวหัว เวลาครับจักอีกสองสามชั่วโมงหมดแล้วครับยังสิ ลงอีกรอบนึง นี่ครับพี่น้องเพิ่นพยายามมาเหมือนกันนะ ปลากำลังใส่พอดีเลย กำลังตากแดด ปูนตากแดดโอ้ย จักเส้นนี่สามเส้นหรือสองเส้น
สามเส้นครับ
สำคัญที่กับตัวอยู่หันนะตัวใส่แต่คือสิได้ตัวตัวหน่อยๆ
จังหวะ
โอ้ยหลายเถื่ออยู่ดอกเนี่ย
มาเศร้าก็ไปแกะเป็นกระมังเอ้ยเป็นถังแกะ แต่กระมังน้อยละ
เขาไปเฮ็ดจังไดกินน่ะ ตากแดดบ่
แล้วเอาไป ตากแดด
คือกันล่ะข้อยก็สิหาไปตากแดดไว้ ช่วงนี้บ่ค่อยอยากไปตลาดปานใด
ไปไม่ได้โควิด
เออแหล่งแหล่งชุมชนคำห่างเนี่ยไปบ่ได้เลย เจ้านายสั่งห้ามบอก เอ้ยป่ามีตัวงาม เออได้หลายเติบอยู่เนี่ย
ส่วนหน่อยปากกาดีบ่ติด
โอ้ผักตบลอยมาหลายแห่งพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวจะลงไปเอาผักตบออกก่อนย่ามองน้ำครับ อุ้ยผักตบเต็มมองเลยเนี่ยไปเอาออกกัน เดี๋ยว สิบ่ยาก
เข้าเลยพอมี
ฮะ
เข้าเลยพอ
งูเมานี่บ่
เออเสียง
หัว หมานเด้อ งูเมาก็ได้บ่เนี่ย
มันติดเนียนเลย
มันอยู่ได้จังไหนป่าน่ะอยู่ในหลุมบ่
มันอยู่ในหลุมในเพียงมันเลย
อ๋อ บ่ได้ปลานิลเนี่ยบ่
บัว นี่มันคล้องคนเหลือหลายคล้องหน่อย
เออ
ย่างหลาย
ก็มันเหลือนหมดป่า
เจ้าไปใส่ไปไหนใส่เป็นคุณ
นี่ใส่ไปนี่
ข้างหน้ามีบ่ใครเจ้า
ใส่ไปมองต้นต้าน จากมองต้นต้านไปอู้หาเรือมันก็แม่นอีกเจ้าหนึง
ครับ
เป็นงานปาล์มพยายามเหมือนกันครับรอบเดียวครับ ที่ว่าหลายเติบครับ ประมาณโลกว่าเนี่ยนะครับผม ดูปลา ได้ปลาพักตบครับ เพิ่งก็ได้อยู่ครับปลาขาวหลายตัวอยู่ กล้องนี่มีแต่คนมาหากินหลายครับพี่น้อง หากินกักคัดหาบางทีทั้งคุณก็ใส่หมองกันครับ มาเป็นโลแท็กซี่เลย อู้เต็มอยู่ทั้งหมด <laughs> บ่ขาดสายครับพี่น้องคลองรากอนเนี่ย คนบอกพูด แต่ต้นคลองจนหอดท้ายคลองครับ เขามาหาปลากันหลายครับมาลงคายเมื่อวานนี้กันครับ ส่วนหลายลงคายครับพี่น้อง ลงคายอันไหนกินไว้ครับ ปลาขาวปลาตะเพียนหลาย ผมก็ได้โลกว่าละมันที่สองโลกว่าปลาก็ได้ สำนันกับพ่อแล้วครับไปตากแดดอยู่บ้าน พอได้กินอยู่ นะครับพี่น้องเอาปลาไปปลดก่อน ครับเพิ่นวานวางหันเพิ่น
เจ้าได้ปลายังไง
ก็เอามีเคลื่อนนี่มีแต่รุ่นนี้หมดกัน
บ่
อุ้ย
วันกันละจี
บ่ข่อยใส่หมองเอามีแต่ปลานี่ อู้เขาทาขนาด
มันมันถืออยู่ที่ของเจ้าอะไร
ถืออยู่
ที่ว่าเจ้า
ถือ อุ้ย อุ่มว่าคนเดียวจนป้ามันอยู่นี่หมดเลยตัวนี้
วานสิบเที่ยกับบทอ ตุ่มเช่เดียวครับ
อืม
ไป
เหียเหียบุเผาเผาหน่อยบ่นี่
ครับ
หรือมีเผาอยู่บ่นี่ <laughs> หรือมันคือยังบ่มี
นี่ มีกระไรบ่มีกระไรขัดตุ่มนะครับ
อ๋อโอ้มีอยู่ตัวนี้
ครับ
เผาเผาหักเตือนเนาะ โอ้เพิ่นได้หลายแฮงครับ ที่ล่ะ อุ้ยปลาตะเพียนมีตัวงามพุ่น โอ้ยทำผมยามมองเดี๋ยวเที่ยวเดียวเลย โอ้ย เดี๋ยวครับปลาใหญ่เจ้าเกลือใหญ่แห้ง
ทุกคนใหญ่เด้
เอ้ยเขาเดียวนึง
เจ้าขึ้น
ฮอดเที่ยวเดียวนั่น มันเป็นหน่วยนี่เป็นโลหมดเลยเนี่ย ตัวนี้ก็งามตัวเพียน ตุ่มเอาได้พักตัวเหี้ยเพิ่นใหญ่เนาะ ประมาณจักศอกนี่เหี้ยสิบสองบ่
ครับผม
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ยาวแห้ง
เดี๋ยว
อุ้ยลงบาทเดียว
มันวานกับวาน บ่ได้ได้แค่ตัวสองตัวนะครับมันตุ่มมันพอได้กินอยู่
เมียนอยู่ เอ้ยป่าคักขนาด ขนาดปลดบ่ทันได้หมดอยู่นี่ ห้องอาญาเลย นี่แต่ปลาตะเพียน
มันยกขึ้นก่อนเลย ไหลลงมาก่อน
หาแล้วเพิ่นก็คั่วพร้อมเลย แถวนี้มันดงป่าอยู่แล้วแล้วคันใส่หม้องกับไอ้หว่านแหตุ่มจังซี่
บัดนี้ผมใส่ไว้ต่อไปแล้วบัดนี้มาจะลุ้นเขาลักไปเลย
โอ้ยจังได๋จังฮู้รับ
ใส่ไปใต้สะพานนั่นแหละ นั่นท่อเหล็กฟังนั่นนะผมแหละเป็นคนวาง
ตั้งไม้แฮงเนาะ อ๋อ
วางท่อประปา
ไปหว่านแหตกปลา ใส่ลงลงคายใส่หมองมามื้อนี้ก็สิมางมหมองหอยต่อครับบ่ให้เสียเที่ยวครับมื้อนี้ เนี่ยครับมางมหม่องที่เคยมางมนะครับพี่น้องเอาไปต้ม หยิบแจ่วแซ่บๆครับหอยพอต้มนะครับพี่น้อง นี่นะครับ งมมาหั่นข้าวเดียวนึงครับประมาณครึ่งชั่วโมง เอาพอต้มพอครับบ่เอาหลายครับ ครับนี่ครับผลงานมื้อนี้แหละครับ ใส่หม่อง หม่องห้าสิบเมตรกายสามเซน ครับปลากับถือว่าผ่านอยู่ครับประมาณสองโลได้อยู่หรอกครับพี่น้อง ตัวคั่วแล้วก็มีอยู่ครับ เอาไปคั่วตากแดด ไว้ถ้ากินกับหมูหุงแซ่บๆครับพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายก็ลงข่ายใส่หม่องนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ